ที่จะใช้มันเป็นอาวุธเข้าต่อสู้ แต่ทว่าพอเมื่อเหล่าแมมมอธพวกมันได้เห็นงาอันนี้เข้า พวกมันก็ได้พากันกรูเข้ามาล้อมมูเต้เอาไว้ด้วยท่าทีที่สงบลง และพากันร้องครวญครางออกมาด้วยความเศร้าโศก ซึ่งทันทีที่มูเต้เขาเห็นแบบนั้นเข้า เขาก็เข้าใจได้โดยทันทีว่าแท้จริงแล้วเหล่าฝูงแมมมอธพวกมันแค่เพียงต้องการมาเอากระดูกของเจ้าแมมมอธเฒ่าเพียงเท่านั้น หลังจากนั้นเมื่อมูเต้เขาได้มอบงาของเจ้าแมมมอธเฒ่าคืนให้กับฝูงของมันไปแล้วเหล่าฝูงแมมมอธพวกมันก็ได้ออกเดินทางนำพางาของเจ้าแมมมอธเฒ่ากลับไปพำนักยังสุสานใต้หุบเขา อันเป็นสถานที่พักพิงของเหล่าบรรพบุรุษของพวกมัน เป็นเวลาหลายต่อหลายวันที่มูเต้และเจ้าไดโนพวกเขาทั้งสองได้พากันท่องไปพิชิตดินแดนต่างๆ ที่เต็มไปด้วยเหล่าสัตว์ร้ายและภยันตรายมากมาย จนกระทั่งในเย็นวันหนึ่งขณะที่พวกมูเต้กำลังหนีจากเหล่าไดโนเสาร์ตัวจิ๋วที่พยายามจะรุมฆ่าพวกเขาอยู่นั้น จู่ๆเมื่อหลังพระอาทิตย์ตกดินเผยให้ดวงจันทร์สีเลือดได้ปรากฏ เจ้าพวกไดโนเสาร์ตัวจิ๋วที่ก่อนหน้านี้ไล่ล่าพวกเขาด้วยความกระหายเลือด ต่างก็รีบพากันล่าถอยออกไปด้วยความรีบร้อนอย่างไร้สาเหตุ ซึ่งทันทีที่ทางมูเต้เขาเริ่มได้กลิ่นไม่ดี เขากับเจ้าไดโนก็เลือกที่จะไปแอบซ่อนตัวเพื่อคอย